ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนเช้าตะเว็นกำลังส่อง อากาศลมหนาวพัดมา เย็นว้อยว้อยพี่น้องเอ้ย ก็มามัดข้าวคือเก่าล่ะครับผม เอาบรรยากาศนำท่งไฮ่ท่งนาล่ะครับ มาให้พี่น้องได้รับได้ชมกัน นี่แหละครับ ชีวิตชาวนา ชีวิตคู่ครอบครัวสองตายาย กำลังกู้ข้าว กำลังกู้ข้าวครับ แม่ใหญ่หน่อย ขนข้าวอยู่พุ้น นี่แหละเพิ่นว่าหนักซอยกันหาบ หยาบซอยกันดึง พี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ ตะลุตนสาดเจ้าของ จักแม่นเมื่อยคัก มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้ายครับ คือสิแล้วอยู่ ขนข้าวอยู่สามมื้อล่ะ พู้นเบิ่งแหน่ โอ้ย ตะลุตนสาดเด้ จักแม่นข่อยพาเจ้าทุกข์เจ้ายากเนาะ ภรรเมียเอ้ย เฮ็ดไปละ ซ้ำมีลมหายใจพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้ เกิดมาเป็นชาวนาชาวไร่มันก็ต้องสู้ดิ้นรนไปจั่งซี้ล่ะ ส่ำสิเฮ็ดพออยากพอกินมันก็พอได้กินอยู่ดอก แต่ว่าหนี้สินมากมายก็เลยเฮ็ดซื้อเฮ็ดขายใช้หนี้ไปนำพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่ยังหนุ่มยังน้อยว่ามันสิเฒ่ามาสบาย บ่แม่น เฒ่ามาแฮ่งหนี้หลาย เฮ็ดเวียกหนักขึ้นกว่าเก่า เว้าแล้วก็สิมัดข้าวให้มันแล้วก่อนพี่น้องเอ้ย เหลือมัดหนึ่งก็สิได้ไปขนซอยกันกับลาว นี่แหละ ชีวิตการเป็นอยู่แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ ขนข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย มัดแล้วก็สิขนบาดนี่ มัดนำก็สิบ่ทัน นี่หน่อยขนเร็วคัก ผู้หนึ่งมัดผู้หนึ่งขน ยังสิบ่ทันอยู่ ผู้ขนก็ขนเก่งคัก เอ้ย จั่งมันสุดยอดเลย การทำงานแต่ละมื้อนี่ ชีวิตตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ฮอดยามหน้าเก็บเกี่ยว ก็เฮ็ดหมุนเวียนเปลี่ยนไปตลอดทุกปีทุกปี เฮ็ดจนกว่าลมหายใจสิหมดพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้ เกิดมาบรรพบุรุษเพิ่นก็ให้มาโลด ตำแหน่งนี่ ตำแหน่งอาชีพชาวนานี่ ข้าวก็บ่มีราคา ตอนนี้ข้าวออกสู่ตลาด สู่เถ้าแก่โรงสี เพิ่นมีทางกดเอาราคา จักหน่อยนี่ชาวนาขายข้าวหมดนี่เพิ่นขึ้นเด้พี่น้องบัดนี้ หมู่เฮาบ่มีดอกข้าวสิขายนั่น พวกพ่อค้านายทุนหรือเก๊กพุ้นเพิ่นขายส่งออก ราคาแล่นขึ้นพรวดๆ บัดนี้ นี่ล่ะ ความเป็นจริง ภาครัฐบาลเพิ่นก็บ่มาดูแลให้ชาวนาแหน่ โอ้ย ราคาก็ประกันให้แหน่แหม ค่าปุ๋ยค่าหยังคือปล่อยมันขึ้นคักแท้ น้ำมูกน้ำมัน บัดราคาข้าวนั่นขึ้นแต่ในนามรูปจอมปลอมซื่อๆ บัดผู้ซื้อนั่นซื้อถืกถืกพี่น้อง ตีจั่งซั้นจั่งซี้หน่อยก็ข้าวแห้ง ตากแห้ง เพิ่นว่าข้าวขอบข้าวหัก มีแต่แนวตี คันเฮ็ดดีซะแท้ มีหญ้าเม็ดหนึ่งก็ว่ามีสิ่งเจือปน เขาหาทางเอาเปรียบชาวนาได้ทุกรูปแบบพี่น้องเอ้ย ราคาข้าวก็บ่ดีดอก ราคาส่ำนี่ มันอย่างขี้ร้ายตัน 20,000 ขึ้นพุ้น มันยังสิอยู่ได้ชาวนาเฮานี่ แต่ว่าก็เฮ็ดไปได้แค่จ่มล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดได้ มันอยู่ใต้อำนาจของเขา หมู่เฮานี่เป็นผู้ผลิต แต่ว่าราคาตั้งเองบ่ได้ เขาเป็นผู้ตั้งราคาให้ ถ้าสินค้าของเขาเนี่ยเขาสิตั้งราคาเอง เฮาไปซื้อ เขาว่าเท่าใดก็ได้ซื้อ แต่ของชาวไร่ชาวนาเฮาเป็นหยัง อยากขายแพงก็ขายบ่ได้ เขาเป็นผู้กำหนดราคาให้ เอ้า เว้าแล้วแม่ใหญ่สิฮ้าย ขนข้าวมาล่ะ ยืนเว้าอยู่หั่นละ ลาวว่า มันสิบ่แล้วอยู่เดี๋ยวนี้ ข้อยแฮงเมื่อย ลาวว่า เอา ขอโทษหลายๆ เด้อครับ คุณภรรยา เดี๋ยวผมสิไปซอยแล้ว สวัสดีครับ